เหมือนแมววะ เห็นแค่นี้แล้วกันครับว่าคิดถึงเหมือนกัน สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่นาฬิกาสี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ ก็อยู่กับเอิร์ธนะครับผม ตอนสี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีนะครับ Hello baby Hi everyone Okay How are you แวะมาทักทายเดี๋ยวก็จะไปแล้ว เพราะว่ามาแป๊บเดียว เพราะว่ายังไม่ได้ซักเสื้อเลยจ้า ฉันจะไปซักผ้าน่ะ มาดูวิวกันเถอะโอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอเค Google อ๋อไม่เนอะไม่ ไม่ดีกว่า เงี้ยคิดถึงเหมือนกัน โอ้ ไกลๆ เดี๋ยวนอนแล้วครับแม่เดี๋ยวไม่ไม่นอนไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่ายังไม่ได้ซักผ้า หนูยังไม่ได้ซักผ้าครับ ทวงอ่ะอย่าเพิ่งทวงอ่ะไม่เอาอ่ะเกรงใจอ่ะ หนูไม่เอา Why is so cute วันนี้มาแบบว่าเป็น baby ดีกว่า วันนี้มาเป็นโหมด baby ครับ Hello I don't know <laughs> I don't uh um I don't know uh because I uh, I cannot uh <laughs> ตอบไม่ได้อะมันพูดว่าตอบไม่ได้แล้วแหละ What are you doing? Uh I'm nothing doing. Yeah. How are you? สวัสดีครับ ไม่ ไม่เอา <laughs> เมื่อกี้เห็นไหม ไม่ได้ไม่เห็นไหม เสียใจอ่ะเมื่อกี้มันเงามันสะท้อนห้องเลยมากๆเลยเออ ไม่ให้ดูหรอก ได้ปะ คิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันครับเป็นไงกันบ้างเอ่ย Yeah you can show us your face please. Nope not I'm not. ว้าว คนนี้จะว่าวายโยสวัสดีครับสวัสดี ทำอะไรก็ได้นะ ทำอะไรก็ได้นะแต่ไม่ตอบหยิ่งมาก ฮัลโหล ได้ปะ ไม่ได้แหละ นี่ แสงช่วยแหละไม่ใช่อะไร โอเค ไหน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  โอ้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูนะครับอุ้ยน้องน้ำตาลมาดูด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับโอ้ ดูอยู่เหรอ เขินนะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ It's my birthday. Your birthday? Okay. Uh, happy birthday to you. Happy birthday to you จังหวะอยู่นะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าก็ร่วมยินดีกับวันเกิดนะครับผมของ คนโค กี้ เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน Happy birthday นะครับ ไปมาหมดเหรอพี่เออบ่าวจ้า พี่ไม่ได้ไปจ้า ทำไมเหรอ ไม่ได้ใส่คอนแทคไม่ใช่อะไรหรอก ที่มองใกล้อ่ะ ไม่ใช่อะไรเลยนะ คือไม่ได้ใส่คอนแทคเพราะว่าแว่นอยู่นี่ เดี๋ยวน้องใส่แว่น แค่นี้ <laughs> Happy birthday โอ้อย่าพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นมาอย่างขนาดนี้อ่านไม่ออกเด้อ Perfect. Hi Dean from Cambodia. Hi. How are you? No, it not. It look good. Uh I don't like it. อือ ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เดียวเออชอบเออไม่ใส่แว่นเนี่ยเออมีปมกับการไม่ใส่แว่นอยู่ ตอนเด็กโดนล้อเยอะแหละ ไอ้สีตา เขาเพื่อนเพื่อนผมตอนนั้นด่าว่าผมว่าไอ้สีตาครับโดนบูลลี่มา ห้าสิบสี่คนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับผมที่ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ผมนะครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าผมจะทำตาหยีใส่ทุกคน เพราะว่า ผมมองไม่เห็น โอเคป่ะ <laughs> มองไม่เห็นจริงๆเออสั้นหกร้อยนะทุกคน เนี่ย ดูแบบอืม <laughs> Say hi everyone. Hi. You Oh, why do you don't sleep? Huh? Guys, why do you don't sleep? Can uh, can you say Magada Gaba Gabi มาดากาบีอะไรสักอย่าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า จะบอกว่าเออไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยจ้า เพราะช่วงนี้ <laughs> ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษอ่ะ Time then? Um this in Thailand is uh mm, ten ten forty-nine. Yeah, ten forty-nine p m. Yep. Why you don't sleep? Yeah, you too. Um I ซักผ้า <laughs> I don't ซักผ้า you know. I want to uh I uh I choose uh watching uh code. Yeah. <laughs> ภาษาไทยภาษาอังกฤษกิงกองมากๆ มากาดากะมากาดากะ Do you look Do you like so? Yeah, I like it. Same what which Indonesia time? Oh, okay. Okay. Makahasika. Oh, อย่าเลย <laughs> I cannot say that because I cannot read it. You know, it is hard for me. Okay. ไหน ไหนไหนว้าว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 เดี๋ยวไปแล้วดีกว่า เงอะเงอะเงอะเดี๋ยวมาแล้วนะ เดี๋ยวไปแล้วนะ Do you like anime? Oh, I like it. Uh, Doraemon, uh, Naruto, One Piece, and uh, Railgun, uh, Sword Art, um, uh, Overlord. Yeah, so many uh anime I'm watching and I like it. เฮ้ยครับ <laughs> ซุกไปเลยเพราะเอิร์ธมองไม่เห็น บอกเลยว่า สายตาเอิร์ธอะสายตาเห็นปะสั้นหกร้อยสั้นหกศูนย์ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ทุกคน เพราะฉะนั้นเอิร์ธก็ต้องหยีตามากๆ เอิร์ธจะไม่ใส่แว่นให้ทุกคนดู เออ yeah One Piece yeah yeah okay อีกเอ่ออืม five minutes I have to go okay อ๋อคาลุมอาซาคาลุมคาสลุมมาโอ้อยากจังเลย วันนี้เป็นไงบ้าง ใส่แว่นเถอะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ใส่แว่นเถอะแหละ ไม่เอาไม่ใส่ งอนงอนจะบอกว่าถ้าใส่แว่นแล้วจะกลายเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ จะดูกันว่าเหมือนไหม ว่างแหละว่าง ไม่ใช่อะไร กูคนที่ถึง แว่นเขากลมอ่ะ แต่เอิร์ธไม่เหมือนอ่ะ <laughs> เอิร์ธไม่เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์มากๆเลย อาบราคาราบาอะไรสักอย่าง น้องแมวโชว์น้องแมวเลยเออชอบอันนี้มากมากเป็นสิ่งที่เออชอบมากๆเห็นไหมน่ารักน้อง ดึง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  แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปแล้ว เออ <laughs> กูจะปวดหัวมากถ้าไม่มีมัน Yeah Do you like Harry Potter? Yeah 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 น่ารัก Hi Mexico Hi Salamat Shopee <laughs> Salamat Shopee คืออะไรวะ นี่อ่านอ่านภาษาไทยได้แบบอ่านภาษาอังกฤษได้แย่มาก สวัสดีครับ ก็เป็นไงกันบ้างเอ่ยทำสาระทุกสุขดิบกันได้นะครับ มาไลฟ์เงาๆสำหรับคนเงาๆ เดี๋ยวไปแล้วเด้อ มาแป๊บเดียวนี่แหละ อ๋อถ้าจะถามว่าคุณความสุขเป็นยังไงบ้างตอนนี้เออขี้เกียจ ไอเนี่ยขี้เกียจอยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักน่าจะไปถ่ายรูปสวยๆแล้วลงคอนเทนต์นะครับผมก็ยังไงก็รอหน่อยแล้วกันนะแต่ขอบคุณนะครับที่เข้าไปติดตามกันขอบคุณนะครับ Earth will you marry me? Nope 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 mm, no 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 Okay Can I call you my mm, Nope No no <laughs> ครับผม คุณความสุข Yeah he need เออ I don't know ว่า จะไม่เรียกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงดีแต่แบบเราผมยังไม่ได้ตั้งอ่ะ ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย <sighs> Shopee Salama Shopee <laughs> อยากซื้อของแหละ Why not no ไม่บอก โอเค <laughs> เขาจะเข้าใจไหมอ่ะ ไม่น่าเข้าใจแหละ โอเค เออไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเออต้องซักผ้านะจ๊ะ ตอนนี้ซักผ้าตอนนี้แหละก็ยังไงขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูเป็นไงกันบ้างคิดถึงกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวเอิร์ธมาไลฟ์ใหม่นะ อันนี้มีคนบอกให้มาไลฟ์ก็เลยมาไลฟ์แหละ <laughs> มีเพื่อนบอกว่าไม่ไลฟ์เหรออ๋อให้ไลฟ์เหรอโอเคไลฟ์ก็ได้แหละอืม ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมบ๊ายบายนะไม่ได้ save ไลฟ์นะบอกไว้ก่อนเพราะว่า เหมือนเดี๋ยวทุกคนไปซูมว่าห้องเลอะไหมไม่เอา ห้องเลอะมากจ้าบ๊ายบาย Good night everyone บ๊ายบายขอบคุณนะครับ